วัสดีครับเบลรถมือสองสงขลานะครับวันนี้พามาชมการรีวิวงานขัดสีเหล็กอาร์มนะครับตัวนี้เลยนะครับขัดด้วยลูกใยสังเคราะห์ขนาดใบสี่นิ้วนะครับใช้กับหินเจียลูกหมูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่างานเหล็กนะครับเพื่อนๆขัดขยี้ได้เต็มที่เลยนะครับจะไม่เป็นรอยจะไม่เป็นร่องจะไม่เป็นเส้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานอลูมิเนียมที่ผิวโค้งมนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ใบตัวนี้นะครับจะเป็นรอยจะทิ้งรอยตั้งไว้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอลูมิเนียมที่หน้าสัมผัสมันเสมอเรียบเหมือนกับอาร์มตัวนี้นะครับ อาจจะไม่เป็นรอยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผิวโค้งมนนะครับเหมือนกับฝาดัมเบรกฝาครอบคลัตช์ หรือว่ากันตกที่มีความโค้งนะครับถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้นะครับ จะทิ้งรอยใบไว้เลยนะครับโอเคมาชมขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานเหล็กนะครับ เรียบร้อย ชิ้นงานที่ได้ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับแต่ของผมอาอาร์มมันจะมีสนิมนะครับแล้วก็เพื่อนๆขัดนะครับหลังจากขัดลูกใยสังเคราะห์เสร็จนะครับเพื่อนๆก็รองพื้นเกาะเหล็กแล้วก็พ่นสีรองพื้นพ่นสีจริงได้เลยนะครับจะไม่เป็นรอยเลยนะครับถ้างานเหล็กแต่ถ้าอลูมิเนียมครับ เป็นแน่นอนถ้าเกิดว่าชิ้นไหนที่มีความโค้งนะครับโอเค
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้ได้ชมกันครับขอบคุณครับ